อ่ะสวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวครับผม รุ่นนี้นะครับผมนะ เสมาชนะมารนะครับของหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมนะที่ผมเอามานะครับรีวิวอีกหนึ่งรุ่นนะครับอ่ะนี่คือเหรียญเนื้อเงินนะครับที่ผมมีหนึ่งเหรียญนะอันนี้เป็นลงยา สีเขียวนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูเหรียญตัวอย่างกันครับ ผมบอกเลยว่าสวยมากครับเหรียญนี้นะครับเหรียญรุ่นชนะมารนะครับดูครับ สักครู่นะฮะ สวยไหมครับ ข้างหลังเป็นหนุมานเชิญธงนะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับมาวันนี้ผมจะมาเปิดลุ้นให้ดูนะครับผมนะทั้งหมดนะครับผมนะ6ลุ้นนะครับ อ่ะรุ่นนี้คือผมแกะไว้แล้วผมแกะซีลไว้แล้วนะครับจะได้ไม่ช้านะครับ อ่ะ ซีลมันจะมาอย่างนี้นะครับผมนะ อันนี้ผมไปเปิดลุ้นเข้ามานะครับผมไปเปิดลุ้นเข้ามานะครับมาเดี๋ยวลุยกันเลยครับอ่ะผมบอกไว้ก่อนนะครับผมจะไม่มีแบบลุ้นเนื้อแล้วนะครับ อ่ะจะเหลือแค่นี้นะครับตัวอย่างที่ผมเปิดไว้แล้วนะครับ จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับใครสนใจนะครับอยาก เช่าบูชานะครับก็ ทักมาทางเพจนะครับผม นะฮะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับมาเดี๋ยวไปดูครับผมนะ เหรียญนี้จะเป็นเนื้ออะไรนะครับผมนะ กับอีก5เหรียญนะครับ มาลุ้นกันครับโอ้เห็นขอบๆแล้ว เฮ้ย โอ้โหสวยมากครับเดี๋ยว 2K หรือเปล่าโอ้โหดูครับ โอ้โหอย่างวิ้งครับ 2K ผมว่าน่า 2K นะดูข้างหน้าก่อน สวยครับ ไม่ 2K ก็กระไหลเงินอะพวกนี้กระไหลเงินกระไหลทองนะครับโอ้ยสวยมากครับดู โอ้ดู หนุมานครับ วิงวับเลยครับ เลขโค้ด11171นะครับโอ้เหรียญแรก โอ้โหอันนี้ติดบังว่ะ เดี๋ยวผมตัดก่อนนะครับ ตัดดีไหมเดี๋ยวค่อยดูแล้วกันนะฮะ ก็ประมาณนี้อ่ะเหรียญแรกผ่านไปครับผมโอ้โหสวยสวยครับ มาเหรียญต่อไปครับอันนี้ผมแกะไว้แล้วนะผมแกะไว้แล้วนะครับ มาดูกันเลยครับโอ้โหเปิดเลย รายการที่48นะครับโอ้โหเขาติดแปะบังอะนะครับ แกะได้ไหมแกะดูไป สักเหรียญ โอ้โห ผมเป็นคนที่ชอบ ลงยาแดงมากครับอันนี้น่าจะเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับลงยาแดง สวยครับผม246โอ้โหสวยมากนะครับ อ่ะไปเหรียญต่อไปครับ นี่คือรุ่นเสมาชนะมารนะครับสวยมากครับ ผมชอบเลยนะครับผมปิดมา10กว่าลุ้นนะ ผมปิดมา เกือบ10กว่าลุ้น นะครับ อ่ะมาไปเร็วๆเลยครับเดี๋ยวคลิปยาวนะครับอ่ะโอ้โห มาอีกแล้วครับอาปาก้าหรือเปล่า น่าจะอาปาก้านะครับ สีเหมือนอาปาก้าเลยครับ เลข11รายการนะ ผมว่าอาปาก้านะครับผมนะเลข184เปล่าโอ้โหสวยครับ ผมชอบข้างหลังนะครับแล้วก็หลวงพ่อพัฒน์ก็ สม มีชีวิตมากเลยครับผมนะจมูกโด่งเลยนะครับโอ้โหคุ้มอ่ะ3เหรียญ3เหรียญผม คุ้มเลยครับตอนนี้3เหรียญผมคุ้มเลยครับ มาเหลืออีก3เหรียญครับ ไปต่อครับอ๋อเห็นแล้วโอ้โหลงยาแดงอีกแล้วครับ เดี๋ยวผมขอแกะหน่อยไป ผมจะเห็นข้างใน มันเหมือนมันอาปาก้าหรือเปล่าทำไมเหมือนอาปาก้า ดูขอบมันทองแดงไม่ใช่ครับ น่าจะเป็น อาบเงินครับผมทองแดงอาบเงินนะครับโอ้โห ดูครับ สวยมากครับ26หรือเปล่า24หรือเปล่าหรือ62นะครับโอ้โหดูผมลืมส่องข้างหน้าให้ดูนะฮะหลวงพ่อพัฒน์นะครับเป็นยังไงบ้าง ดูครับ งานเนียนครับงานเนียน งานเนียนมากครับ หลวงพ่อพัฒน์ผมบอกเลยใครจะเล่นนะฮะคุ้มค่ามากแต่ละเหรียญนะฮะ ราคาหลักร้อยอีกแล้วครับผม ราคาหลักร้อยอีกแล้วครับรุ่นนี้นะ หลวงพ่อพัฒน์ราคาไม่แรงนะครับก็หลักร้อยถึงพันก็มีไม่กี่รุ่นนะครับผมนะ ถึงพันมีไม่กี่รุ่นนะครับ มา ลุยกันต่อครับผมอย่าบอกว่า ยาแดงอีกนะ มับคายอู้หู เดี๋ยว เมื่อกี้ 2K หรือเปล่า เดี๋ยว เนื้อ 2K หรือเปล่าครับผมไม่แน่ใจครับ ดูครับ สติกเกอร์มันบังนะสติกเกอร์ใบรายการนะครับโอ้โห 3K หรือ2น่าจะ 2K ไม่ 2K ก็กระไหลเงินเมื่อกี้น่าจะเป็นกระไหลทองครับ ดูครับ ดูเนื้อครับโอ้โหสวยครับสวยวิ้งครับ สวยวิ้งครับโอ้โหไปต่อครับไปต่อ โชว์หน่อยดิโชว์หน่อยดิ โชว์หน่อยดิ นะครับโอ้โหสวยครับสวยครับเดี๋ยวผมขอโชว์ก่อน <laughs> ผมขอโชว์อ่ะเนื้อ ลงยาแดงก็ได้มา อ่ะโชว์สัก2เหรียญก็พอแล้ว นะมาเหลืออีกหนึ่งลุ้นครับเหลืออีกหนึ่งลุ้นนะครับ เหลืออีกหนึ่งลุ้นนะครับ ทำไมคุ้มจัง โอ้เฮ้ยแดงอีกแล้วเหรอ โอ้โหแดงอีกแล้วครับโอ้โห อันนี้คือผมเปิดแล้วผมสลับสติกเกอร์ไว้ข้างหลังนะเอา พวกมันบังครับผมก็เลยจะกะเอามาโชว์นิดนึงโอ้โหลงยาแดงอีกแล้วครับ อุ้ยผมเป็นคนที่ชอบคลั่งไคล้ลงยาแดงมากนะครับอันนี้น่าจะเนื้อทองทิพย์นะครับผมนะ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาเหรียญตัวอย่างเนื้อเงินให้ดูแล้วกันนะครับเนื้อเงินก็จะประมาณนี้ครับลงยาเขียวนะครับ ตอกชัดเจนครับ งองูข้างบนนี้นะครับ โอ้โหเหรียญสวยครับ เหรียญสวยนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวอีกหนึ่งรุ่นนะครับก็มหาเวทนะครับมหาเวทก็สวยเหมือนกันนะครับทรงเสมาแบบนี้แหละครับนะเดี๋ยวอีกวันสองวันเดี๋ยวผมรีวิวนะครับก็ผมมารีวิวรุ่นนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ สำหรับใครชอบแบบไหนนะครับผมนะใครชอบ พระแบบไหนนะครับเนี่ยก็มีหมดนะครับ เป็นเนื้อปอกลูกปืนนะครับเนื้อนวะเนื้ออะไรเงี้ยลองสอบถามดูครับผมนะคนเราชอบไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้ก็ชอบผมก็ชอบหมดนะครับอันนี้น่าจะเป็นหน้ากาก เนื้ออะไรก็ไม่รู้เนื้อชนวนหรือเปล่า นะผมไม่มีใบรายการนะครับสวยทุกเหรียญครับสวยทุกเหรียญคมทุกเหรียญ คมทุกเหรียญนะครับ อย่างเงี้ยราคาไม่แพงครับราคาไม่แพงจริงๆนะฮะเนี่ยสวย งานคมครับอันนี้น่าจะเป็นทองแดงรมดำนะครับใช่ไหม นะครับน่าจะใช่นะฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็นทองแดงอาบเงิน ผมเห็นทองแดงเนี่ย นะครับ สวยครับ ผมบอกเลยนะฮะฝากนะครับฝากกดติดตามนะครับเพจผมไว้ด้วยนะครับผมนะ ช่อง YouTube ผมไว้ด้วยนะครับ ผมนะผมจะเอาพระอะไรมารีวิวบ่อยๆนะครับผมบอกเลย ทุกเหรียญที่ผมเอามาสวยวิ่งแน่นอนครับผม นะครับอย่างรุ่นนี้ก็ชนะมารครับใครสนใจเช่าบูชานะครับผมบอกเลยราคาไม่แรงครับในแต่ละเหรียญนะครับก็ ผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วนะครับผมนะทักมาทางเพจของ Facebook นะครับใครไม่เล่น Facebook นะครับ บอกผมนะครับเดี๋ยวผมให้แอดไลน์มานะครับผมนะก็ สวยแน่นอนครับราคาหลักร้อยครับ หลักร้อยกลางๆนะครับเลยกลางนิดนึงนะครับ คุ้มนะผมบอกเลยคุ้มนะครับ คุ้มนะครับจะเล่นแต่ละเหรียญเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวอีกรุ่นต่อไปครับจะเป็น รุ่นนะครับเสมามหาเวทนะครับรุ่นมหาเวทนะครับผมนะอีกรุ่นหนึ่งเดี๋ยวผมจะมารีวิวสำหรับรุ่นนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมบอกเลยว่าสวย สวยมากนะครับแต่ละเหรียญนะครับ สวยจริงนะครับโอ้โหดูดิดูดีนะครับ สวยจริงครับ ให้ขอบมันเห็นหน่อย โอ้โหเนี่ยครับตอนนี้ผมมีแค่นี้นะครับผมไม่ได้เปิดเพิ่มแล้วนะครับผมกะจะเก็บนะครับเหรียญไหนลองสอบถามมาครับเผื่อผมแบ่งปันได้นะครับเหรียญไหนผมเก็บได้ผมก็เก็บนะฮะเหรียญไหนผมอยากแบ่งปันผมก็จะแบ่งปันนะครับผมบอกเลยคุ้มค่าแน่นอนสำหรับถ้าใครอยากเล่นเหรียญนี้นะครับรุ่นนี้นะครับเนี่ยลงยาวสวยมากนะครับผม เนี่ยขนาดเห็นในคลิปนะครับผมนะก็ยังสวยขนาดนี้ตัวจริงสวยมากครับผมรับประกันเลยสำหรับใครเคยเล่นเอราวัณพันล้านเหมือนกันเด๊ะเลยครับผมนะงานเนียนมากครับผมนะ โอเคครับสำหรับ ต่อไปผมจะรีวิวรุ่นไหนนะครับผมนะหรือใครอยากให้ผมรีวิวรุ่นไหนนะครับสอบถามมาได้นะครับใครอยากเช่าบูชานะครับทักมาทางเพจนะครับผมแปะ ไว้ ใต้ข้างล่างคลิปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ